สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับคลิปวันนี้ตอนนี้นะฮะ ก็จะเป็นคลิปไกด์ตบบอสด่าน Raid Boss ของ Garland นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มดูไกด์ตบบอสกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับบอสตัวนี้นะครับผมแนะนำว่าควรจะเล่นแบบไม่ให้บอสตัวนี้ได้ turn จะดีที่สุดนะครับ จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นง่ายมากนะ สำหรับบอสตัวนี้เนี่ยก็ป้องกันการโจมตีเวทนะครับคือถ้าเกิดเราโจมตีบอสด้วยเวทมนต์เนี่ยตัวบอสก็จะ เคาน์เตอร์กลับแบบ บังคับตายทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องไม่ให้มันได้ turn แล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวเวทแต่นะฮะ แต่ ยังมี เรียกว่ามี trick นะฮะในการที่จะใช้ทีมเวทได้ อันนี้ผมก็ดูคลิปของคุณฟุกคุงในกลุ่มใหญ่มานะครับก็ต้องขอขอบคุณคลิปคุณฟุกด้วยนะฮะที่เป็น เรียกว่าเป็นไอเดีย ทำให้ผมเนี่ยไปทดลอง ตัวอื่นๆที่มี debuff คล้ายๆกับของ ตัวป้าชานตอโตะนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะมาพูดถึงทีมเวทเนี่ยเรามาพูดกันถึงทีมกายภาพแล้วก็มีการดัน turn กันก่อนนะฮะ สำหรับบอสเนี่ยจะดูดธาตุแสงกับธาตุความมืดนะครับเพราะฉะนั้น2ธาตุนี้อย่าเอาไปนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดการโจมตีไหนที่มี2ธาตุนี้เนี่ยจะเป็นการเติม Brave ให้กับ monster นะครับ แล้วก็ตัวบอสเนี่ย เริ่มเกมมาก็จะมีลูกแก้วเลยนะครับ 100% พอเลือดลดถึง 79% เนี่ยลูกแก้วถึงจะหายนะครับ แล้วก็จะกลับมาอีกทีช่วง 50% นะครับ เพราะฉะนั้นการเพิ่มลูกแก้วเนี่ยคือการดัน turn ก็จะมี กาแลนนะครับ1ตัวนะฮะ แล้วก็จะมีคาวดัน turn ได้โดยการกด skill LD นะครับ แล้วก็อาราเนียนะครับจากการกด skill 1นะครับ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งคือแม่นางไลนิ่งนะครับ แม่นางไลนิ่ง สำหรับแม่นางไลนิ่งเนี่ยจะสามารถเพิ่มลูกแก้วได้โดยการกด skill EX นะครับ นอกเหนือจากตัวตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีตัวอื่นอีกนะครับแต่ว่าผมคิดไม่ออกแล้วว่ามีตัวไหนบ้าง เรามาดูกันในเกมของทีม damage กายภาพที่มีดัน turn กันก่อนนะฮะ สำหรับอาราเนียจะเพิ่มลูกแก้วได้ก็ต้องกด skill 1เท่านั้นนะครับ ส่วนคราวก็เพิ่มได้โดยการกด skill LD นะฮะ ส่วนการแลนก็จะต้องมี buff ที่ดัน turn monster ก่อนนะฮะถึงจะ เรียกว่าเพิ่มลูกแก้วได้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือทีม damage กายภาพที่มี skill ดัน turn นะครับ สำหรับ ตัว Warrior of Light ที่อยู่ข้างๆเนี่ยเขาต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่า turn แรกของ Warrior of Light เนี่ยเขาจะใช้ skill LD นะครับ คือการตี Brave หลายฮิตแล้วก็จบด้วยการตีเลือดนะครับ ทำให้ฝั่งเราเนี่ยอาจจะถึงตายได้ถ้าโดนเบรกนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังจุดนี้ด้วยนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงทีมเวทนะครับ ซึ่งทีมเวทเนี่ย มีแค่ skill LD ของป้าชาญตัวเดียวนะครับ ที่ ทำให้บอสเนี่ยอยู่เฉยๆ แล้วก็เราสามารถใช้ตัวโจมตีเวทมนต์เนี่ยโจมตีบอสได้นะครับ แต่ข้อควรระวังคือ ห้ามให้ debuff ของ skill LD ของป้าชาญเนี่ยหมดนะครับ ถ้าเกิด debuff ของป้าชาญหมดแล้วเราโจมตีด้วยเวทมนต์เราก็ตายเช่นกันนะฮะ จากที่ผมทดลองมานะครับ นอกจากตัวป้าชาญตัวเดียวแล้วเนี่ย skill LD ของเรโนก็ใช้ไม่ได้นะครับ 1 ตัวนะฮะ แล้วก็ skill LD ของ เอ็ดเวิร์ดก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวบอสเนี่ยป้องกัน skill ชาของคราวของตัว คามรานาด เรียกได้ว่า trick นี้เนี่ยใช้ได้เฉพาะคนที่มี LD ของป้าชาญเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครมีก็สบายไป แต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย ป้าชาญไม่มีแน่นอนนะครับ ก็ผมก็จะแนะนำเป็น ทีม damage กายภาพที่มีการดัน turn ซะมากกว่านะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับ ทีนี้เราก็มาดูทีมของป้าชาญกันนะครับ นี่นะครับ skill LD skill นี้นะฮะ ตอนนี้ยังโจมตีบอสไม่ได้นะครับ เพราะว่าบอสเนี่ย debuff หมดไปแล้วนะครับ นี่นะถ้าเกิดเราโจมตีด้วยเวทมนต์โดยที่ยังไม่มี debuff ของประชานเนี่ยก็จะตายแบบนี้นะครับ นี่นะครับอันสุดท้ายนะครับ ที่เป็น debuff ของ skill LD ประชานนะครับตราบใดที่บอสเนี่ยมี debuff นี้อยู่บนหัวเนี่ย เราสามารถโจมตีด้วยเวทมนต์ได้ตลอดเลยนะครับ ตัวบอสจะอยู่เฉยๆจะไม่เคาน์เตอร์เรากลับนะครับ นี่นะฮะปกติแล้วถ้าเกิดเราใช้การโจมตีด้วยเวทมนต์เหมือนกับอมิตาที่ใช้เมื่อกี้เนี่ย ตัวทีน่าก็จะโดนสวนกลับตายทันทีนะครับ สำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ยถ้าใครมีพระชานก็สบายนะฮะถ้าอยากใช้ทีมเวทนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยตัวพระชานเนี่ยไม่มีแน่นอน <laughs> เพราะว่ายังไม่มีตู้วนมาด้วยนะครับก็ผมแนะนำเป็นทีม damage กายภาพแล้วก็ turn แรกเนี่ย พยายามอย่าให้ทั้งตัวบอสเองแล้วก็ตัว Warrior of Light เนี่ยได้ turn นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิด Warrior of Light ได้ turn เนี่ย ก็อาจจะตายนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไป ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าถ้าได้ turn เราจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับตัวบอสเนี่ยหลังจากเลือดลดถึงประมาณสัก 60% หรือไม่ก็ 50% เนี่ยตัวบอสเนี่ยจะรีเลือดขึ้นมาจนเต็มนะครับแล้วก็ จากท่าปกติเนี่ยตัวบอสก็จะยืนขึ้นแล้วก็ชักดาบจากข้างหลังออกมานะฮะ นี่นะครับ นี่คือ turn แรกของ Warrior of Light นะครับสิ่งที่ควรระวังนะครับห้ามให้ Warrior of Light ได้ turn แล้วก็บอสก็ห้ามได้ turn เช่นกันนะฮะไม่งั้นก็จะหลับแบบนี้นะครับ สำหรับ trick ในการใช้ทีมเวทมนต์เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณคุณฟุกคุงอีกครั้งหนึ่งมาณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมมีไอเดียในการใช้ debuff ของตัวอื่นๆมาลองมาทดสอบนะครับ ก็ได้ผลสรุปว่า debuff ที่จะทำให้บอส เราสามารถโจมตีด้วยเวทมนต์ได้เนี่ย เป็นแค่ debuff ของพระชานโตโตะคนเดียวเท่านั้นนะครับ ตัวอื่นใช้ไม่ได้เลย ก็ต้องขอขอบคุณคุณฟุกคุงมาอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ สำหรับคลิปไกด์ตบบอสก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เพราะว่าบอสตัวนี้เนี่ยถ้าเล่นแบบบอสไม่ได้ turn เนี่ยจะง่ายมากครับ แต่ถ้าเกิดเราให้บอสได้ turn เนี่ยก็ต้องมีตัวกันตายมีตัวเติมเลือดค่อนข้างเยอะนะฮะนั่นไหนจะต้องมีตัวดัน turn ที่จะเอามาเพิ่มเลขลูกแก้วอีกนะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับ แต่ว่า ผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นช่วงอาราเนียแล้วได้ตู้อาราเนียหรือว่ากดตู้ผู้เล่นใหม่ 7 วันที่มี Cloud มี scroll แล้วก็มี lightning แล้วได้อาวุธ Cloud มาเนี่ยก็จะสบายหน่อยนะฮะในจุดนี้นะครับ สำหรับคลิปไกด์ตบบอสก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ